ดีครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องนะครับข่าวใหม่เกี่ยวกับเรื่องขนมปัง กินขนมปังอันตรายมีข่าวมา แล้วญี่ปุ่นเนี่ยเป็นข่าวมานานแล้วพอสมควรนะฮะ กินขนมปังอันตรายเหรออ่ะมาดูกันครับ ผมก็ไปดูข้อมูลมาต่างๆ แล้วก็มาแชร์ นี่คือผลวิจัยต่างๆ ขนมปังเราเข้าใจเรากินกับไส้สังขยา กินกับไส้นม กินกับเนยอะไรเนี่ยเข้าใจ แต่กินเพียวๆเนี่ยนะก็บอกว่าขนมปังสีขาวเนี่ยแหละคืออันตรายสุด ที่ผ่านมาครับเราเรียนรู้เรื่องอะไรกินช็อกโกแลต กินขนม กินอาหารแปรรูปไม่ดีต่อร่างกาย กินขนมปังเนี่ยนะไม่ดีมีผลเข้ามาอีกเหรอ มันอันตรายขนาดไหนยังไงครับ ขนมปังสีขาวมันฟอกหรือเปล่า ก็มีส่วนนะ แล้วขนมปังโฮลวีตอ่ะเพื่อนๆเคยได้ยินไหมโฮลวีต โฮลวีตคือขนมปังที่ไม่ได้ฟอกอ่ะ ไม่ได้ฟอกก็อันตรายเหมือนเดิม ขนมปังที่ฟอกสีขาวก็อันตราย ขนมปังไม่ฟอกก็อันตราย เรากินขนมปังทุกวัน ขนมปังมีเคยได้ยินคำว่ากลูเตนไหมฮะ กลูเตน กลูเตนมันคืออะไร เคยได้ยินไหม gluten free คืออะไร แล้วกินขนมปังเนี่ยนะ ผมจะบอกให้ว่าคนยุโรปเนี่ยกินขนมปังเป็นร้อยๆปีที่ผ่านมา แล้วทำไมเขาอยู่ได้ ผมจะบอกว่าก็เพราะว่าขนมปังของยุโรปเนี่ยสมัยก่อนมันจะเป็นขนมปังที่แข็งๆนะฮะ สมัยเนี้ยขนมปังบ้านเราขนมปังของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะนุ่ม เวลาเรากินแล้วมันนุ่ม เคี้ยวโอ้โหมันละลายในปากมันนุ่มไอ้ตัวนี้แหละคือกลูเตน แล้วกลูเตนมันไม่ดีกับร่างกายอย่างไรล่ะ ตรงเนี้ยเนี่ยคือสิ่งที่เพื่อนๆต้องรู้กันกลูเตนมีอะไรในอาหารบ้าง เช่นพาสต้าอูด้งเส้นราเมง เส้นโซเมง โอโกโนมิยากิ พิซซ่าญี่ปุ่น พิซซ่าของยุโรป พิซซ่าธรรมดา ก็มีกลูเตนเยอะ แล้วก็ทาโกยากิ มันจะมีกลูเตนผสมอยู่ และกลูเตนเนี่ยไม่ดีต่อร่างกายเราอย่างไง จะบอกให้ว่าถ้าเรากินขนมปัง ขาวๆเนี่ยนะฮะ ขนมปังขาวๆเนี่ยมันมีกลูเตนเต็มเปาเลย เต็มเปาก็คือเต็มที่เลย เพราะฉะนั้นเรากินพิซซ่า กินพาสต้า กินอูด้ง กินราเมงยังดี เพราะมันยังมีส่วนผสมของอย่างอื่นอยู่ ถ้าเรากินแบบตอนเช้ากินขนมปัง ทายงทาแยมไข่แซนด์วิช ตอนบ่ายกินพาสต้า ตอนเย็นกินแฮมเบอร์เกอร์ คุณกินกลูเตนทุกวันเลย เช้ากลางวันเย็นคุณกินกลูเตนตลอดเลย ในขนมปังเนี่ยมันทำมาจากแป้งสาลี เพราะฉะนั้นแป้งสาลีที่เยอะที่สุดคืออยู่ในขนมปัง ในพาสต้าในอะไรมันผสมอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นเต็มเปา ในเมื่อเป็นเต็มเปาเนี่ย มันจะมีสารที่ชื่อว่ากลูยาซิน บวกกลูเตนินนะ กลูเตนินกับกลูยาซินนะฮะ บวกน้ำเนี่ยเพื่อนๆลองดูเร็ว ใครทำขนมปังเคยนวดดู นวดมันนะมันจะเหนียวเรากินมันเด้งดึงมันโอ้โหมันอร่อยปากมากเลย นั่นแหละคือสารที่ทำให้เราติดด้วย ไอ้ตัวเหนียวๆเนี่ยมันจะไปติดในลำไส้เรา และเกิดการอักเสบ กลูเตนทำให้เกิดลำไส้เราอักเสบ เมื่ออักเสบเกิดอะไรขึ้นครับ สารภูมิต้านทานที่อยู่ในร่างกายเราจะสร้างภูมิต้านทานเพื่อที่จะมากำจัดความอักเสบของในลำไส้เรา แต่ปรากฏว่าทำให้การอักเสบนี้อักเสบมากขึ้น เพราะในกลูเตนมันจะมีตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอะมิโน อะมิโนมันคืออะไร ถึงจะเข้าถึงกลูเตนได้ เวลาเรากินเนื้อ เนื้อคือโปรตีนเราอยากได้โปรตีนเราก็จะใช้น้ำย่อยย่อยพอย่อยไปแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นอะมิโนแล้วอะมิโนเนี่ยนะฮะก็จะเปลี่ยนเป็นโปรตีนอีกรอบหนึ่งแต่โปรตีนรอบแรกกับรอบที่2จะต่างกันคือรอบแรกเนี่ยมันคืออะไรครับรอบแรกคือโปรตีนที่มาจากเนื้อแต่รอบที่2คือโปรตีนที่พร้อมที่จะเปลี่ยนเป็นโปรตีนในร่างกายเราไอ้ตัวตรงเนี้ยตัวย่อยเนี่ย เวลาเราย่อยโปรตีนเนี่ยนะมันจะออกมาเป็นอะมิโนนะอะมิโนจะมาอยู่ในเลือดเราอยู่ในที่ต่างๆเพื่อพร้อมที่จะเปลี่ยนเป็นโปรตีนได้ทันทีแต่แล้วไอ้กลูเตนเนี่ยมันมีความเหมือนกับไอ้อะมิโนในร่างกายเราเมื่อมันเหมือนเกิดอะไรขึ้นเพื่อนร่างกายเราจะถูกแยกแยะไม่ออก เมื่อแยกแยะไม่ออกจะเกิดอะไรขึ้นครับมันก็เกิดทำให้ร่างกายเราเนี่ยนะฮะอักเสบเนี่ยแหละคือตัวอันตรายของกลูเตนภูมิต้านทานของร่างกายเราเนี่ยมันจะมีเอาไว้ต่อต้านไวรัสต่อต้านแบคทีเรียต่อต้านอะไรต่างๆแต่ภูมิต้านทานของเราเนี่ยเมื่อกลูเตนมันทำให้ลำไส้เราอักเสบเราพยายามกินอาหารที่มีประโยชน์เรากินอาหารที่มันดีแต่ทำไมร่างกาย มันง่วงมันเพลียมันไม่ smooth เว้ยคุณกำลังกินกลูเตนอยู่กลูเตนคืออะไรขนมปังจำไว้เลยมีผลวิจัยต่อครับว่ากินขนมปังแบนๆเนี่ยขนมปังแบนๆเนี่ยนะฮะขาวๆเนี่ย2แผ่นเท่ากับข้าว1จานแล้วเกิดอะไรขึ้นครับขนมปังแบนๆเนี่ยนะฮะที่ทาเนยทาขนมปังทาน้ำตาลทรายยิ่งอันตรายใหญ่เลยเพราะอะไรเกิดเบาหวานนะในแป้งสาลีจะมีอะมิโนที่ชื่อว่าเปปซิน A นะอะมิโนที่มีชื่อเปปซินเองซึ่งทำให้น้ำตาลเกิดพุ่งขึ้นสูงตัวที่เขาเรียกว่าอะไรที่เรากินแล้วมันเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ทันทีเปลี่ยนน้ำตาลได้เร็วเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า IG สูงอาหารที่เรียกว่าอาหาร IG สูงเพราะฉะนั้นอาหารที่เรามี IG สูงเนี่ยนะฮะหนึ่งในนั้นก็คือแป้งแป้งก็คือกลูเตนกลูเตนที่อยู่ในขนมปังเพราะฉะนั้นที่ยุโรปอเมริกาปัจจุบันนี้เขากินขนมปังอยู่ไหมกินอยู่แต่เขากินขนมปังที่ฟรีกลูเตนแล้วเด็กที่สมาธิสั้นเขาเรียกโรค ADHD นะฮะนี่คือโรคสมาธิสั้นก็คือกลูเตนกินจากกลูเตนกินจากแป้งสาลีครับท้องผูกท้องเสียเหนื่อยง่ายเปอร์เซ็นต์ของการเป็นกลูเตนเยอะสมองเป็นอัลไซเมอร์เพราะเราในร่างกายเราเนี่ยจะมีเกิดอะไรครับเกิดอักเสบอยู่เรื่อยๆภูมิแพ้และภูมิต้านทานของเราก็จะไปจัดการมันไม่ได้ด้วยนะฮะทำให้เราอักเสบมากขึ้นอีกและอีกโรคหนึ่งที่เกี่ยวกับกลูเตนเกี่ยวกับแป้งสาลี leaky gut แปลอะไรครับ leaky แปลว่ารั่ว gut แปลว่าลำไส้รั่วลำไส้รั่วนี้หลายคนเป็นกันคนอเมริกาคนอะไรเป็นกันเยอะเลยนะครับเริ่มจากอะไรครับคุณกินขนมปังขนมปังคือมีกลูเตนกลูเตนจะทำให้เกิดอะไรครับเริ่มแรกเกิดการมีแผลในลำไส้ครับเมื่อเกิดแผลในลำไส้นะครับจุลินทรีย์มีน้อยครับเกิดแผลเพราะฉะนั้นลำไส้เราเป็นอย่างเงี้ยในลำไส้เราเนี่ยผนังลำไส้เราเนี่ยมันจะมีเซลล์ติดกันอย่างหนาแน่นแต่พอลำไส้มันเริ่มเป็นแผล นะเซลล์มันจะเริ่มห่างกันออกห่างกันออกห่างกันไอ้ช่วงที่ออกห่างตรงช่วงลำไส้ที่มันออกห่างเนี่ยเชื้อโรคมันจะเข้าไปลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่เพื่อนมันจะอาการดู เป็นที่กักเก็บของอาหารที่ดีและอาหารที่ไม่ดี ถ้าคุณมีจุลินทรีย์ไม่ดีนะก็จะมีของเน่าของเสียอยู่เยอะ เพราะฉะนั้นเมื่อลำไส้มันเปิด เซลล์มันเปิดของไม่ดีมันเข้าเศษอาหารมันเข้าไปในผนังลำไส้ แล้วมันทะลุออกมาในร่างกายเรานะทำให้เราเหนื่อยง่ายมีปัญหาเยอะ นี่เขาเรียก leaky gut ก็คือโรคผนังลำไส้รั่ว ตรงนี้จะแก้ได้ยากมากเลย ไอ้ตัวกลูเตนเนี่ยแหละ แป้งสาลีเนี่ยแหละตัวทำให้ร้ายผลของการเป็นโรคกลูเตนต่างๆเนี่ยหนึ่งนะครับรังไข่โรคหัวใจโรคกระดูกโรคต่อมไทรอยด์โรคตับโรคเส้นประสาทนะฮะแล้วก็ลำไส้รั่ว เพราะฉะนั้นเข้าใจถึงความอันตรายของกลูเตนยังครับก็คือขอสรุปก่อนก็แล้วกันว่ากลูเตนก็คือมาจากแป้งสาลี แล้วแป้งสาลีสมัยก่อนสมัยนี้ไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะยุคนี้มีการตัดต่อพันธุกรรม แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องแป้งสาลีทำให้มันนะกินง่ายกินแล้วติดกินให้มันอร่อย ไม่เหมือนแป้งพวกยุโรปสมัยก่อนนะครับเขามีกลูเตนน้อยมันแข็ง แต่นี่มันคือกลูเตนเยอะเต็มที่เลย เพราะฉะนั้นเราต้องกินสิ่งที่มันมีกลูเตนน้อยๆนะครับนั่นก็คือในร่างกายเราเพื่อนๆเข้ามาเป็นเพื่อนในไลน์ของผมนะครับผมชื่ออะไรผมชื่อฟูจิ @FUJIFUJISAKI เข้ามาเป็นเพื่อนผมเนี่ยนะผมจะให้คลิปฟรีนะครับเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับเคล็ดลับอายุยืนแบบญี่ปุ่นนะอายุยืน10 ปีของนักวิจัยญี่ปุ่น2นะเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับการกินของว่างลดมะเร็งนี่ผมวิจัยมาแล้วครับกินของว่างอร่อยๆแต่ลดมะเร็งได้มีผลวิจัยนะฮะในอันที่3คือจังหวะการกินข้าวครับจังหวะการกินข้าวเพื่อนๆกินตอนไหน มีผลต่อการเป็นมะเร็งมีผลต่อการเพิ่มมะเร็งมีการผลต่อการลดมะเร็งและอีกอันหนึ่งคลิปฟรีกันคลิปอันที่4เป็นคลิปเช็ค DNA ของคุณเข้ามาแล้วทักเข้ามานะครับทักเข้ามาว่าอยากได้ผมมีคลิปแบบพวกนี้ให้เพื่อนๆ4คลิปนะฮะก็เข้ามาเป็นเพื่อนของผมโอเคแล้วเจอกันครับบ๊ายบายบ๊ายบาย